เธอเป็นอะไรไปปราจีทำไมต้องรีบกินด้วยอ่ะ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะฉันแค่หิวมากอะฉันกินมิโมซาไป2 แก้วเอง
มิโมซ่าเหรอ
มิโมซาก็หมายถึงแชมเปญกับน้ำส้มไงเล่าถ้าเธอถามจบแล้วฉันขอกินก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งกวนฉันได้โปรดเถอะสมิตา นี่เธอรู้ไหมวันนี้ฉันจ่ายไปตั้ง10,000 รูปีค่าแต่งหน้าค่าชุดกับค่ากระเป๋าเดินทาง ถ้าฉันสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้แล้วก็ ฉันต้องหมดตัวแน่เลยอะตอนเนี้ย
ปราจีฉันว่าเธอกลับบ้านเถอะฉันว่าเธอคิดผิดที่ออกมาแล้วล่ะ
ความผิดของฉันนะคือการอยู่บ้านหลังนั้นมาหลายปีฉันขอบอกเลยนะสมิตาถ้าฉันออกจากบ้านนั้นเร็วกว่านี้แล้วก็ฉันคงไม่ต้องพาเธอมากินอาหารจีนแย่ๆแบบนี้หรอก ฉันคงจะพาเธอไปกินมื้อค่ำหรูๆได้ตั้งนานแล้ว
ปราจีฉันว่าเธอกลับบ้านเถอะไปขอโทษที่บ้านซะเขาให้อภัยเธอแน่
บอกฉันมาสิเธอเข้าข้างคนในบ้านฉันหรือว่าฉันกันแน่ฮะทำไมเธอต้องขอให้ฉันกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมด้วยฮะ
แต่ปราจีเธอจะดูแลตัวเองได้ยังไงเธอไม่ได้ถูกแจ็คพอตนะเข้าใจไหม
นี่เธอ ดูเหมือนว่าเธอจะคิดผิดแล้วล่ะ ฉันถูกแจ็คพอตแล้ว
หมายความว่าไงอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณอิรานีผมขอโทษนะ หวังว่าคุณยังไม่ได้นอนน่ะ
อ๋อราชบี ฉันปราจีอิรานีเป็นสาวกลางคืนนะ ฉันนอนดึกทุกคืนน่ะแหละ
น่าสนใจจัง จริงสิดึกป่านนี้แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไม่เอาหน้าที่รัก คุณน่าจะรู้จักฉันดี เวลานี้ฉันจะอยู่ไหนล่ะ
ที่ไหนเหรอ
ฉันอยู่ข้างหน้าไนท์คลับที่มีการเฉลิมฉลองเทศกาลของจีนนะสิ คุณรู้อะไรไหมมันสนุกสนานมากเลย
ว้าว หวังว่าคุณจะสนุกกับมันนะ
โอ้ขอที่ยาหยี งานฉลองไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย คุณน่าจะมาดูอาหารแถวนี้นะน่าสมเพชชะมัด
ทำไมอ่ะ มีอะไรเหรอ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนอินเดียถึงจะหัดทำอาหารจีนสักที
ดูเหมือนว่าคุณน่าจะ รู้จักอาหารอินเดียอร่อยๆ ถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ย ผมขอไปด้วยได้ไหม
โอ้ได้โปรดวันนี้อย่าพึ่ง
ไม่เอาน่าที่รัก คือไม่เป็นไรนะถ้าคุณอยู่กับเพื่อนคุณน่ะ
โอ้คืนนี้ฉันอยากอยู่คนเดียวนะ
ก็ได้ตามใจนะ แต่ผมมีเงื่อนไข คุณจะต้องมาที่บ้านผมในวันพรุ่งนี้ ไม่งั้นผมจะไปหาคุณที่โรงแรมอ่ะ
ไม่ คุณไม่ต้องมาที่โรงแรมหรอกนะฉันจะไปเองเจอกันพรุ่งนี้
ก็ได้แล้วเจอกัน บายที่รัก บาย
ใครโทรมา
แจ็คพอตของฉันไงเล่า
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าฉันได้วางแผนเอาไว้หมดแล้ว แล้วถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนของฉัน ฉันจะเชิญเธอไปดินเนอร์ที่บ้านใหม่หรูหราของฉันเร็วๆนี้ นี่แม่เป็นห่วงฉันเหรอเนี่ย ปกติเห็นห่วงแต่สิทธิ ช่างมันเถอะ ฉันไม่รับหรอก ฉันไม่อยากผูกพันกับพวกเขา ชิ สงสัยว่าปราจี จะกำลังอยู่กับเพื่อนๆนะ ลูกถึงได้ไม่ยอมรับสายของฉัน คุณก็รู้ว่าเขาเป็นยังไง ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ
ที่เราทำได้คือเป็นห่วงลูกนะสาวิตา ลูกสาวคนเล็กของเราออกจากบ้านไป พวกลูกสาวมีเหตุผลที่ทิ้งเราไปสาวิตา พวกเขาจากบ้านพ่อแม่ไปหลังจากแต่งงานแล้ว แต่ปราจี ผมไม่เคยคิดเลยผมไม่คิดว่า ปราจีจะทิ้งเราแบบนี้
ใช่ ลูกตัดความสัมพันธ์กับเราและออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว
พอลูกโตขึ้นก็จะขาดความเคารพยำเกรงพวกเรา คุณกับผมต้องยอมรับ ที่เลี้ยงปราจีมา ให้มีนิสัยแบบนี้ เราคงจะ ไม่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของลูก และเติมเต็มให้ไม่ได้ พ่อครับ ปราจีร้องขอโดยไม่มีเหตุผลมาตลอดนะครับเธออยากจะเก่งที่สุดไม่ว่ายังไงก็ตามเธอถึงได้อิจฉาพี่สิทธิไง แม่ครับ แม่ก็รู้ว่าเธอเป็นยังไงแม่ก็เห็นว่าปราจีน่ะใช้ชีวิตสุขสบายสบายกับพี่สิทธิ อีกอย่างเธออายที่ต้องบอกว่าเราเป็นครอบครัวของเธอ พ่อครับทำไมพ่อต้องโทษการเลี้ยงดูของพ่อเท่าที่ผมจำได้เนี่ย พ่อกับแม่ ไม่เคยเลี้ยงเราแบบลำเอียงเลยนะครับถ้าพี่สิทธิกับผมเหมือนกันน่ะทำไมปราจีจะต้องแตกต่างอ่ะ มันเป็นเพราะปราจีเห็นแก่ตัวไม่มีอย่างอื่นหรอกครับพ่อมันไม่มีอะไรที่มากไป กว่านี้หรอกครับอัดเวท พ่อแม่น่ะมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกๆลูกๆเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแต่พ่อแม่ไม่มีวันทิ้งลูกๆได้หรอกนะ ถึงปราจีจะไปจากเราก็ตามเราก็ยังอดเป็นห่วงปราจีไม่ได้นะลูก
องค์คเนศ ได้โปรดประทานพรลูกสาวทั้งสองของเราด้วยพวกเขาไปจากเราได้โปรดคุ้มครองพวกเขา
นี่ก็สาย15 นาทีแล้วเขาทำอะไรอยู่ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณกุณทราอยู่ไหนเหรอคะ
เขาควรจะอยู่ในห้องนะครับคุณลองเรียกเขาสิครับ
คุณกุณทราคุณกุณทรา คุณกุณทรา ไม่มีมารยาทเลยนะคุณกุณทรา
เมื่อคืนไม่ใช่ความผิดผม และอีกอย่างหนึ่งคุณทำให้ผมต้องขอโทษคุณ ผมก็เลยคิดว่าผมเองก็ทำผิดเหมือนกัน <laughs> มันเลยเป็นการง่ายที่จะขอโทษ วันนี้ผมจะทำให้คุณยุ่งยาก
วินกุณทรากำลังคิดอะไรอยู่นะ เขาคิดว่าตัวเองมีเงินและเขาจะทำอะไรก็ได้เหรอเขาทั้งดื้อและไม่มีมารยาท แต่ฉันรู้วิธีจัดการผู้ชายแบบเขา คอยดูก็แล้วกัน คุณกุณทราทำไมคุณก้าวร้าวแบบนี้ฮะ คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร จะทำอะไรเนี่ยคุณกุณทรา
ผมทำอะไร คุณต่างหากจะทำอะไรคุณโผล่เข้ามาในห้องผมโดยไม่ได้เคาะประตูคุณลื่นและทำให้ผมล้มทับคุณมาตอนนี้คุณกลับถามว่าผมทำอะไรเหรอ คุณนี่เหลือเชื่อเลยสิทธุ
นี่ปล่อยฉันนะ
ผมจะปล่อยคุณ ก่อนอื่นบอกมาว่ามาในห้องผมทำไม
นี่ปล่อยฉันนะคุณกุณทรา
นี่อะไรสิทธุคุณจะทำอะไรผมเหรอ
เงียบนะคุณกุณทราฉันว่าคุณนี่คงจะเสียสติไปแล้วจริงๆคุณกำลังพูดจาเหลวไหลสิ่งที่คุณกำลังคิดมันผิดมหันต์เลยอย่าพยายามทำตัวอวดฉลาดได้ไหม
ผมไม่ได้พยายามอวดฉลาดนะสิทธุ ผมฉลาดอยู่แล้ว
เลิกพูดจาเหลวไหลแล้วปล่อยผ้าคลุมฉันซะ นี่ทำอะไรอ่ะ
ผมทำอะไรงั้นเหรอ
คุณมันจิตใจสกปรกและฉันรู้ว่าจะจัดการคุณยังไง ปล่อยผ้าคลุมของฉัน
ก็ได้ผมจะปล่อย
ไปที่สวนภายใน10 นาที คุณกุณทราฉันคิดว่าคุณไม่คำนึงถึงความเป็นจริงเลย แต่ฉันคิดผิด คุณรู้ดีว่าความจริงคืออะไร คุณถึงได้แปะรูปสกปรกของคุณในห้องคุณแบบนี้ยังไงล่ะ ดี ดีมาก